ทะเลาะกันเรื่องสาว รุ่นพี่ม.ต้นบังคับป.หกคุกเข่าเตะอัดหลัง ตบหน้าจนฟันหลุด คลิปเหตุการณ์เด็กยกพวกทำร้ายกันเกิดขึ้นบริเวณศาลเจ้าตลาดบางทางบวงต่อบางคูรัฐอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีหลังโรงเรียนเอกชนแห่งหนึ่งในคลิปจะเห็นว่ามีเด็กนักเรียนชายสองคนชื่อเด็กชายไก่ นามสมมุติ และเด็กชายไข่ นามสมมุติกำลังถูกรุ่นพี่บังคับให้คุกเข่านั่งหันหน้าเข้ากำแพงจากนั้นรุ่นพี่ก็เข้ามาเตะเด็กชายไข่ย่างเต็มแรงหลังจากที่เด็กชายไข่ลุกขึ้นรุ่นพี่ก็ได้มาจับหลังเด็กชายไก่ลักษณะคล้ายว่าจะเตะบริเวณไหนดีให้เจ็บที่สุดซึ่งคลิปนี้ก็จะเห็นว่าเด็กชายไก่พยายามยกมือบอกกับรุ่นพี่ว่าให้ผมกราบก็ได้อย่าทำผมเลยแต่รุ่นพี่ก็ไม่ยอมได้มีการเตะเข้าที่บริเวณหลังของเด็กชายไก่อย่างเต็มแรงถึงสองครั้งจากนั้นก็มีรุ่นพี่มสองซึ่งเป็นผู้หญิงเข้ามาตบที่บริเวณใบหน้าของเด็กชายไก่อีกสองครั้งคนละหนึ่งครั้งทำให้ฟันกรามข้างขวาของเด็กชายไก่โยกและหลุดในเวลาต่อมา ในเวลาต่อมานางสาวเอและนางสาวบีนามสมมุติแม่ของผู้เสียหายเด็กชายไก่และเด็กชายไข่เปิดใจกับทีมข่าวทั้งน้ำตาและขอให้ทีมข่าวช่วยทำข่าวนี้เพื่อเป็นกระบอกเสียงขอความเป็นธรรมให้ลูกชายทั้งสองคนโดยเล่าว่าลูกถูกทำร้ายร่างกายเมื่อวันจันทร์ที่ สิบหก กันยายนที่ผ่านมาเนื่องจากครูประจำชั้นได้ส่งภาพเหตุการณ์มาให้ดูว่าลูกชายได้ถูกทำร้ายร่างกายทั้งสองแม่จึงรีบไปแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเมื่อสอบถามเรื่องราวที่เกิดขึ้นลูกชายได้เล่าว่าทั้งคู่ได้เดินเล่นพูดคุยถึงเรื่องแฟนเก่าของเด็กชายไข่ซึ่งตอนนี้ได้ไปคบกับแฟนรุ่นพี่ม หนึ่งหลังจากนั้นมีคนมาได้ยินทั้งสองพูดคุยกันเข้าใจว่าทั้งสองคนนินทาทำให้รุ่นพี่ม หนึ่งเรียกให้ทั้งสองคนไปพบที่หลังโรงเรียนพอทั้งสองคนไปตามที่รุ่นพี่เรียกปรากฏว่ารุ่นพี่มากันเป็นสิบคนบังคับให้เด็กชายไก่และเด็กชายไข่คุกเข่าหันหน้าเข้ากับกำแพงศาลเจ้าและได้ใช้เท้าเตะที่ด้านหลังของทั้งสองคนคนละสอง ที นางสาวเอซึ่งเป็นแม่ของเด็กชายไก่บอกกับทีมข่าวทั้งน้ำตาว่าเสียใจมากเพราะว่าลูกชายได้พยายามร้องขอรุ่นพี่บอกว่าให้ผมกราบเท้าก็ได้อย่าทำร้ายร่างกายผมเลยแต่รุ่นพี่ก็ไม่ยอมจะเอาเรื่องให้ได้แล้วสุดท้ายก็ถูกรุ่นพี่ทำร้ายที่แย่กว่านั้นคือหลังจากโดนเตะแล้วก็ยังถูกรุ่นพี่ซึ่งอยู่ม สองซึ่งมีรูปร่างตัวใหญ่กว่าตบเข้าบริเวณที่ใบหน้าของเด็กชายไก่ถึงสองครั้งจนทำให้ฟันกรามของน้องหลุดเป็นเรื่องที่ทำให้แม่ของน้องรู้สึกสะเทือนใจอย่างมากขณะที่เล่าให้ทีมข่าวฟังก็ได้ร้องไห้ตลอดเวลา เพราะว่าน้องมีอาการบาดเจ็บที่บริเวณใบหน้าซีกขวาอยู่แล้วเนื่องจากอุบัติเหตุเพราะฉะนั้นพอถูกอะไรกระทบกระเทือนที่ใบหน้าก็จะเจ็บหนักอย่างเช่นฟันที่หักซึ่งปกติแม่บอกว่าไม่เคยให้น้องออกกำลังกายหรือเล่นกีฬากับเพื่อนเพราะที่บริเวณใบหน้าซีกขวายังร้าวอยู่หลังจากนั้นทั้งนางสาว เอ และนางสาว บี ผู้ปกครองของน้องผู้เสียหายได้เข้าไปที่โรงเรียนพูดคุยกับอาจารย์ฝ่ายปกครองถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทางอาจารย์ก็ได้เรียกคู่กรณีมาพูดคุยและมาขอโทษ ซึ่งตอนแรกทางคุณครูจะให้แม่เซ็นว่าเป็นเรื่องทะเลาะวิวาทซึ่งแม่ไม่อมเซ็นเพราะมองว่ามันไม่ใช่เหตุทะเลาะวิวาทกันและเป็นเรื่องที่ทางโรงเรียนควรมีมาตรการในการป้องกันปัญหามากกว่าการมาให้เด็กขอโทษกันเพราะหากดูจากคลิปวิดีโอที่เกิดขึ้นเป็นลักษณะการทำร้ายร่างกายที่เหมือนกับเป็นการรับน้องของนักเรียนอาชีวศึกษาที่เคยเป็นข่าว ซึ่งเรื่องนี้ไม่ควรที่จะเกิดขึ้นกับเด็กประถมศึกษาที่สำคัญอยากจะให้ครอบครัวของน้องที่ก่อเหตุรับทราบเรื่องและมาพูดคุยเจรจากับทางครอบครัวผู้เสียหายด้วยล่าสุดมี Facebook อวตารได้มีการนำภาพไม่ดีของน้องผู้เสียหายมาโพสต์ลงใน Facebook ชื่อดังแล้วโพสต์ลักษณะคล้ายว่าให้ทางครอบครัวของน้องผู้เสียหายมาดูด้วยว่าผู้เสียหายมีนิสัยใจคอยังไงซึ่งการโพสต์นี้มีลักษณะดิสเครดิตน้องซึ่งทำให้รู้สึกว่าจริงๆแล้วผู้เสียหายไม่ได้หลาบจำกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นซึ่งแม่ของผู้เสียหายทั้งสองคนยืนยันกับทีมข่าวว่าตนเองไม่เคยบอกว่าลูกฉันเป็นคนดีแต่ยังบอกอีกว่าจริงๆแล้วลูกตนเองก็ดื้อก็ซนเหมือนเด็กผู้ชายคนอื่นๆทั่วไปแต่ก็ไม่ได้แปลว่าจะต้องถูกทำร้ายร่างกายจากรุ่นพี่ในลักษณะแบบนี้ขณะที่วันนี้ทีมข่าวยังได้พูดคุยกับเด็กชายไก่และเด็กชายไข่ที่ถูกทำร้ายทั้งคู่บอกว่าถูกรุ่นพี่ม สอง ที่ตัวใหญ่ตบหน้าสองครั้งคนแรกเข้ามาตบด้วยมือซ้ายถูกใบหน้าฝั่งขวาของเด็กชายไก่และคนที่สองก็ตบที่ใบหน้าฝั่งซ้ายซึ่งตอนที่โดนตบนั้นรู้สึกสงสารเพื่อนมากจึงรีบโทรหาพี่ชายให้รีบมาช่วยแต่ก็ไม่ทันแล้วทีมข่าวถามอีกว่าแล้วตอนนี้ไปโรงเรียนเจอกับคู่กรณีเป็นยังไงบ้างทั้งคู่ก็บอกว่าก็มีการมองหน้ากันแต่ไม่ได้มองหน้าจะเอาเรื่องพอหันไปเจอหน้าต่างคนก็ต่างหลบหน้าไป